เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
คุณผู้ชมคะช่วงนี้ค่ะเราจะไปติดตามบรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มนปชนะคะกับผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวทีนิวส์ค่ะคุณจุฑารัตน์บุปผาค่ะที่ไปเกาะติดสถานการณ์ตลอดทั้งวันค่ะสวัสดีค่ะคุณจุฑารัตน์คะ
สวัสดีค่ะคุณกันดา
ค่ะบรรยากาศตลอดทั้งวันเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะบรรยากาศการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการหรือกลุ่มนปชนะคะก็เริ่มจากเวลา สิบห้านาฬิกานะคะในวันนี้ก็มีพิธีสักการะศาลหลักเมืองนะคะโดยแกนนำนะคะซึ่งประกอบด้วยนายจตุพรพรหมพันธ์นางธิดาถาวรเศรษฐ์นายวรวุฒิวิชัยดิษฐ์นายแพทย์เหวงโตจิราการนายวิภูแถลงพัฒนภูมิไทยและนายวรชัยเหมะนะคะซึ่งในการประกอบพิธีในวันนี้นะคะก็เพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่กลุ่มนปชนะคะและให้ประเทศเดินสู่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงพร้อมขอให้กองทัพนะคะทำการปฏิวัติไม่สำเร็จค่ะ
ค่ะในส่วนของแกนนำมีใครขึ้นปราศัยบ้างคะ
ค่ะในในส่วนนี้นะคะนางธิดาถาวรเศรษฐ์นะคะกำลังขึ้นปราศัยอยู่ในขณะนี้นะคะ ส่วนพิธีในวันนี้นะคะคุณกันดาคะก็เริ่มจากการจุดธูปเทียนบูชาหอพระพุทธรูปนะคะ และก็มีการผูกผ้าแพรศาลหลักเมืองจำลองนะคะพร้อมด้วยนมัสการองค์เทพารักษ์นะคะและเติมน้ำมันตะเกียงนะคะแล้วก็สุดท้ายด้วยการสวดเครื่องสังเวยนะคะโดยมีเทวดาสมมุติทั้งสิบตนร่วมประกอบพิธีนะคะ ซึ่งบรรยากาศที่ศาลหลักเมืองในช่วงบ่ายที่ผ่านมานั้นนะคะก็เป็นไปตามปกติค่ะโดยมีกลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางมาร่วมเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ค่ะซึ่งภายหลังนะคะจากการทำพิธีสักการะศาลหลักเมืองเสร็จนะคะใน นางธิดาถาวรเศรษฐ์นะคะรักษาการประธานนปชก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะต่อสื่อมวลชนว่าการเดินทางมาในวันนี้นะคะเพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลหลักเมืองที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองมาตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะคะเพื่อเป็นสิริมงคลในการต่อสู้เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยกลับคืนมานะคะรวมถึงนะคะขอให้ประชาชนไทยนะคะมีความสุขด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะแกนนำคนอื่นมีใครขึ้นปราศัยแล้วบ้างไหมคะ
แกนนำที่ขึ้นปราศัยแล้วก็จะมีนายวรชัยเหมะนะคะที่ขึ้นปราศัยไปก่อนหน้านางธิดานะคะ
ค่ะส่วนใหญ่ในเรื่องของการอภิปรายมีมีเรื่องใดเอ่อเรื่องของการปราศัยนะคะมีเรื่องใดบ้างคะ
การปราศัยในวันนี้นะคะก็เป็นแนวทางของกลุ่มนปชที่จะต่อสู้ต่อไปนะคะถึงแม้นายกรัฐมนตรีนะคะจะประกาศออกมาว่าจะมีการยุบสภาภายในต้นเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ
ค่ะส่วนในเรื่องของโฟนอินล่ะคะที่พันตำรวจโททักษิณจะโฟนอินเข้ามาจะมีในช่วงของเวลาใดคะ
ค่ะสำหรับเวลาที่พลตำรวจโททักษิณจะโฟนอินเข้ามานะคะเป็นเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีในวันนี้นะคะ
ค่ะนอกจากนี้ในส่วนของผู้ชุมนุมคุณจุฑารัตน์ดูประเมินแล้วประมาณเท่าไหร่คะ
ผู้ชุมนุมตอนนี้ที่ประเมินด้วยสายตานะคะคุณกันดาก็น่าจะประมาณกว่า สองหมื่น คนแล้วนะคะ
ค่ะ คุณจุฑารัตน์คะ
คุณกันดาคะนอกจากนี้นะคะนายณัฐวุฒิใสยเกื้อนะคะที่เพิ่งเดินทางมาถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยในเวลาที่ผ่านมานี้นะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะ
คะ ค่ะ
ว่าการออกมาชุมนุมในครั้งนี้นะคะไม่ได้เป็นการต่อต้านและไม่ได้เป็นการละเมิดอำนาจไม่ได้เป็นการละเมิดเงื่อนไขของศาลนะคะ แล้วก็ยังกล่าวถึงว่าการที่รัฐบาลจะ การที่รัฐบาลระบุว่าจะยุบสภานะคะเหมือนจะรู้ว่ามีการรัฐประหารจะเกิดขึ้นนะคะแต่กลุ่มนปชนะคะไม่ยอมให้เกิดการรัฐประหารอย่างแน่นอนนะคะซึ่งหากการมีการรัฐประหารจริงนะคะในส่วนตนก็เชื่อว่าประชาชนจะออกมาประท้วงเหมือนเหตุการณ์ที่ประเทศลิเบียนะคะ
ค่ะ ค่ะ คุณจุฑารัตน์คะทิศทางแนวทางของนปชหลังจากนี้ที่มีการปราศัยขึ้นไปนะคะ เป็นทิศทางแบบไหนคะ
แนวทางในการ เคลื่อนไหวของกลุ่มนปชจากนี้ไปนะคะก็จะเป็นการ ชุมนุมนะคะแล้วก็ เป็นแนวทางในเชิงลึกนะคะเพื่อ สู้ศึกในสนามเลือกตั้งต่อไปนะคะ
ค่ะ การดูแลรักษาความปลอดภัยพื้นที่โดยรอบเป็นยังไงบ้างคะ
ในพื้นที่โดยรอบในวันนี้นะคะก็มี ตำรวจนะคะจากกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะจำนวนแปดกองร้อยในการดูแลการชุมนุมในวันนี้นะคะ
ค่ะ ในส่วนของการชุมนุมวันนี้จะยุติลงในช่วงเวลาใดคะ
สำหรับการชุมนุมในวันนี้นะคะทางแกนนำก็ได้ยืนยันว่าจะยุติลงในเวลาประมาณสองนาฬิกาของคืนนี้นะคะ
มีท่าทีว่าจะยืดเยื้อกว่า สองนาฬิกาไหมคะ
ทางแกนนำนะคะให้การยืนยันกับสื่อมวลชนนะคะว่าการชุมนุมจะไม่ยืดเยื้อค่ะ
ค่ะ คุณจุฑารัตน์คะ การจราจรโดยรอบเป็นยังไงบ้างคะ
การจราจรโดยรอบนะคะ ในช่วงนี้นะคะก็การจราจรก็ติดขัดนะคะตั้งแต่ในช่วงบ่ายที่ผ่านมาแล้วนะคะเพราะกลุ่มนปชเดินทางทยอยเดินทางมาตั้งแต่ในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ สุดท้ายค่ะ คุณจุฑารัตน์คะ ช่วยในส่วนของเส้นทางการเดินทางให้กับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะ ว่าบริเวณช่วงไหนที่ควรจะหลีกเลี่ยงบ้างค่ะ
สำหรับการเดินทางอะนะคะโดยส่วน ในการเดินทางนะคะทุกเส้นทางที่มุ่งหน้าเข้าสู่ถนนราชดำเนินนะคะก็แนะนำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางในบริเวณนี้นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะคุณกันดาคะ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายค่ะ คุณจุฑารัตน์มีอะไรเพิ่มเติมจากนี้ไหมคะ
ในส่วนนี้ถ้ามีความคืบหน้านะคะจะรายงานเข้าไปนะคะคุณกันดาคะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ นั่นก็เป็นผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวทีนิวส์ของเรานะคะ คุณจุฑารัตน์บุภาค่ะ ที่ติดตามการการการปราศัยนะคะของแกนนำนปชรวมถึงการชุมนุมในวันนี้ตลอดทั้งวันค่ะ ซึ่งหากมีเหตุการณ์อะไรหรือว่ามีความคืบหน้าอะไรนะคะ ผู้สื่อข่าวของเราก็จะติดตามและรายงานมาให้ทราบอย่างต่อเนื่องค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก